สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือน่าอ่าน ที่ชื่อเล่มว่า แล้วสักวันมันจะหายดี โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จะมาแนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรพันธ์แสงตามี เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านที่มีชื่อเรื่องว่า แล้วสักวันมันจะหายดี จากคุณอิสยะตระกูลพุทธรักษาค่ะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะนอกจากมีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้ว ยังมีภาพประกอบต่างๆ ที่น่าสนใจด้วยนะคะ จากคุณยดาชนกสิริสวัสดิ์ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อพฤษภาคม 2565 ค่ะ และพิมพ์ครั้งที่ 2 เมื่อตุลาคม 2565 ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความฝันที่หล่นหาย ความรักที่หล่นหาย ผู้คนที่หล่นหาย ตัวตนที่หล่นหาย และสิ่งที่ยังหลงเหลือนั่นเองค่ะ ภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่สามารถฮีลใจเราได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเนี่ย เราก็สามารถอ่านแล้วก็รู้สึกดีค่ะ คุณอิสยานะคะ ได้กล่าวไว้ว่าที่เขียนเรียบเรียงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่ออยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รู้สึกว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีในทุกช่วงวัยค่ะ แล้วก็ได้แบบรับกำลังใจ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆเรื่องอะไรมาก็อยากให้หนังสือเล่มนี้นะคะ แบบช่วยแบ่งเบาทุกคนค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ มีหนึ่งประโยคนั่นเองค่ะ ที่หนูเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือหนังสือหน้านี้นั่นเองค่ะ คุณอิสยานะคะ ได้เขียนหนังสือหน้านี้ไว้ว่า ขอให้เธอประคับประคอง passion ของเธอไว้ให้ดี อย่าให้มันมอดดับหรือสูญสิ้นไป เพราะการจะจุดประกายมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ ค่ะ และหนูก็คิดว่าคุณอิสยานะคะ ได้กล่าวไว้ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะการที่เราหมดกำลังใจหมด passion ในการทำงาน เราจะไม่รู้เลยค่ะว่าเราเนี่ยจะหาทางออกยังไง แล้วหนังสือตัวนี้นะคะ ก็มีตัวช่วยดีๆแล้วค่ะ แล้วก็สามารถอ่านแล้วก็รู้สึกว่าสามารถดีใจแล้วก็แบบสามารถทำให้เราเนี่ยหาทางออกได้ไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วหนูก็ขอฝากแนะนำหนังสือเรื่องนี้นะคะ ไว้กับทุกคนด้วยค่ะ และสักวันมันจะหายดีจากคุณอิสยะตระกูลพุทธรักษาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หนูขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอให้ประคับประคองแพชชั่นของเธอไว้ให้ดี อย่าปล่อยให้มันมอดดับ หายไปจนสูญสิ้น เพราะการจะจุดประกายมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ